นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปอกมาสู่ เขายังไม่รู้ จะต้อนรับขับสู่เพียงไหน เอ๊ะเสียงเปิดประตูเสียงเปิดประตูนะสวัสดีค่ะ ดิฉัน ชื่อพจมานสว่างค่ะ เออสว่างวงค่ะ
เธอเป็นใครกล้าดียังไงมาเหยียบบ้านทรายทองหลังนี้
เออเออคือว่าในจดหมายบอกให้ดิฉันมาที่นี่นะคะ
ไหนจดหมายเอามาดูหน่อยสิมีอยู่จริงหรือเปล่าจดหมายที่ว่านั่นน่ะ
เออเออหมากินไปแล้วค่ะ พอดีว่าพจมานน่ะกำลังจะแบบว่า เออเตรียมของฝากมาด้วยนะคะ เออนี่ค่ะ ส้มสองลูกกับกล้วยหนึ่งหวี
ของฝากงานจกจากจังหวัดแบบนั้นน่ะบ้านนี้เขาไม่กินกันหรอกนะฉันจะบอกอะไรไว้ให้
แต่ว่ากล้วยนี้เป็นกล้วยออร์แกนิกนะคะ
กล้วยของเธอ
กล้วยเลยนะคะ มีวิตามินนะ แล้วก็ส้มมีวิตามินซีด้วยนะคะพจมานตั้งใจ
ฉันก็ไม่ได้อยากกินกล้วยของเธอขนาดนั้นหรอกนะแต่ในเมื่อเธอเอามาฉันจะลองชิมดูนิดนึงก็ได้ไหนเอามาดิสิกล้วยของเธอน่ะ
เออเนี่ยนี่ค่ะ แล้วสามารถเข้าบ้านได้ไหมคะ
จะให้เธอมาเหยียบบ้านหลังนี้ได้อีกแค่ไม่นานเท่านั้นแหละ
แต่ว่าในจดหมายอ่ะ หนูเหมือนจะเป็นคนที่ได้มรดกยังไงก็ไม่รู้เลยละค่ะ
เรื่องเนี้ยฉันจะไปถามคุณย่าก่อนว่าคุณย่าว่ายังไงบ้างถ้ามันไม่เป็นตามนั้นจริงๆเธอจะโดนไล่ออกจากบ้านหลังนี้
โอ้ my god พจมานรู้สึก เสียใจ เสียใจ แต่เข้าบ้านได้แล้วใช่ไหมคะ ร้อนมากเลยข้างนอกเนี่ย
ก็เข้ามาก่อนได้ก็เข้ามาก่อนเลย
โอเคค่ะเอ่อดังนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกินกล้วยกันดีกว่านะคะเออมีส้มด้วย เดี๋ยวช่วยปอกนะคะ
บอกให้มันดีๆนั่นแหละฉันไม่ชอบกินใยส้มที่มันข้างนอกเมล็ดก็ห้ามมีกล้วยก็ต้องฝานออกมาไอ้เม็ดดำๆตรงกลางที่อยู่ตรงกลางกล้วยก็ต้องเอาออกให้หมดฉันถึงจะกินเท่านั้น
อันนี้ปกติกินกล้วยน้ำว้าเหรอคะเนี่ย มีเม็ด <laughs> เอาพอดีเอากล้วยหอมมาค่ะพี่
ฉันจะยอมอดทนกินสักหน่อยก็ได้ของบ้านนอกจากเธออันนั้นน่ะ
อ๋อโอเคค่ะเออได้ค่ะถ้าอย่างนั้นไปกินกันดีกว่านะคะ เออแบบอืมจบแล้วค่ะบ้านทรายทองตรงไหนไม่รู้บ้านทรายทองไม่มีกล้วย
เย้ โทษน้ำตาไหล
ไม่มีส้มด้วย <chuckles>